ก็วันนี้เรากำลังจะไปหาหน่อไม้ สิได้หลายปานใด มาเบิ่งกันเด้อ ฝนนี่ตกบ่เนาะนี่เนาะ ใส่ไว้แล้วก็ไปยามมื้อแลงติ
แม่น ใส่ไว้มื้อนี้ มื้อเช้าจั่งไปเอา ไปกู้กุ้งนะ
มื้อเช้าเพิ่นบ่
มื้อเช้าเพิ่น
วันนี้ได้กินอยู่ติล่ะ
เอ้า น้ำไหล
นั่นล่ะ ฝนตกอะ งามอยู่เด้อล่ะ หาหน่อไม้เสร็จแล้ว ก็สิไปใส่กุ้ง ไกลเติบอยู่บ่ล่ะนี่นะ ตั้งแต่ไปไกลเติบบ่
หาหน่อไม้นะ บ่ไกลปานใด คันว่าเว้าเรื่องตาบ่
<laughs> หน่อไม้ หน่อไม้
กำหนดที่ปี 72
มันบ่แม่นอีมีผู้เก็บไปเบิดแล้วติหน่อไม้อะ หน่อไม้มันอีบ่เบิดแล้วติ
มันเป็นหยัง
มันอีบ่มีผู้เก็บไปก่อนแล้วติ
เอ้า บ่รู้คือกัน
ไปเสี่ยงดวงเอาติ
ก็เขาเก็บบ่เก็บมันบ่รู้เนี่ย คันแดดนี่ก็เอารถมาเลย หนทางนะ
ตาอายุเท่าใดแล้วก็ อายุเท่าใดแล้วก็ 70 เท่าใดละ
76 ปลายๆ เข้า 77 แล้ว เริ่มเข้า 77 ได้ 4 เดือนเลยเขาได้
อ๋อ
เนี่ย มีในปุ๊บไปซักไล่เหรอ
ไปฮอด 100 พุ้นเนาะตาเนาะ
ไปฮอดได้ครับ ไปรถอยู่
ว่าหยัง
ตาอีเอาอีกจักปีบ่หั่น ตาจะเอาอีกกี่ปีก่อนว่า นะคอยดิ เอาเบียร์มาซักมาทิ้มในทีแล้วฝนตกก็มาคอยปลูกเล่นอยู่ที่นี่ ปลูกผักไป บางทีมันตายไปไล่เรื่อยๆ
ยางก็ตายแฮะ
เออ นี่ไปซักก็ปลูกไว้ตัวดีเลยนะ พนักป่าทำไมนะที่ดินแดงเขาอยู่นั่น
น้ำไหลมันตายบ่ยางอะ
บ่ยานน้ำบ่ได้เลย
แต่แห้งขันบ่มีปุ๋ยมันก็บ่รอดติ หรือว่ารอดอยู่ ปลูกกันเบิดทีเบิดแนวแล้ว ยางก็ได้ ทางเหนือก็ปลูก ทางใดก็ปลูก
เขาเนี้ยปลาทำไมมันเลาะไปที่นี่ บ่เป็นปลาด้วยแล้วมันจะเลาะเดินกันนี่ เฮ้ย ไม่มีใครมา
Wow.
มาเอาทุ่งไหนวะ
ว่าเอามาแต่ใส่แต่หน่อไม้นี่บ่
เบิ่งหน่อไม้ เห็นหน่อไม้ก็รู้รถว่าคนบ่มานะ
หน่อไม้ป่า
อย่าบอก โอ้ยตาย โอ้ยตาย เห็นแล้วได้หน่อเนี่ย
หักเอารถบ่
เห็นบ่
เห็น โอ้ ใหญ่ๆ
โอ้ มื่น
บางอันบ่แม่นเป็นไผ่แล้วติเนี่ย
โอ้ มื่น
เออ ปวกไก่กินแล้ว โอ้ หน่อไม้ป่ากะใหญ่คือกันเด้ หมานหมาน หมาน
เอ๊ะ นอนอยู่กำเถอะ อ้าว
เออ โอ้ มื่นเด้อ หมาน คันขายนี่ได้หลายร้อยบ่ตานี่นะ
อุ้ย จักเขาแล้ว จักเขาขายให้ได้
<laughs> บ่เคย
เขาใส่ถุงก็ถุงละ 20 บาท
แต่ก็
ประมาณเนี้ย
แต่ตาก็บ่เคยได้ซื้อกินแม่นบ่ล่ะ
อ้าว ผู้ซื้อก็ซื้ออยู่ ผู้บ่ซื้อก็หา
สหาเอาหน่อไม้แล้ว ไกลเติบเนี่ย หนักก็หนัก พุ้น มันย่างไปพุ้นละ บอกได้คำเดียวว่า หมาน ได้หน่อไม้แล้ว ก็สิไปเอาบักกอสีเหลืองก่อนเด้อ พุ้น พุ้น มันย่างไปพุ้นแล้ว โอ้ คักเนาะ น้ำก็บ่กิน บ่เซาเมื่อยเลย ไปใส่กุ้งต่อ ไกลเติบปานใดบัดทีนี้ใส่กุ้ง ตา ไปไกลปานใด
เอาเดินนำทางไปนี่นะ เอาไอ้บอกเรา คอยใส่ไปที่ ให้เจไปรับอยู่ข้างหน้า
ใส่กุ้ง อันดับแรกก็ต้องเฮ็ดหลักก่อน เพราะว่าหลักเก่าจมน้ำเบิดแล้ว ก็เฮ็ดหลักทั้งเบิด 14 หลัก เพราะว่าพออยู่สองหลัก มันยังบ่ทันจมน้ำดี สุดท้ายก็ได้
คืนนี้แกงเป็นข้าวมาเยอะอยู่เนาะ จูนะ